สวัสดีชาววันอังคารมาบอกดวงค่ะ สัปดาห์ที่1ของเดือนเมษายน 2565 ชาววันอังคารสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Hangman ไพ่คนห้อยหัว ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่ 12 ความหมายแบบทั่วไป การยอมเสียสิ่งอันเป็นที่รัก เพื่อจะได้บางสิ่งที่ต้องการ การแลกเปลี่ยนค่ะ ในบางคนการจะได้อะไรมา จะต้องมีการเสียไป จะต่างกันบ้างหรือเหมือนกัน เช่น คุณอาจจะเสียเวลา เสียเงิน หรือแลกด้วยความเหนื่อยทั้งกายและใจ เพื่อจะได้สิ่งที่เราต้องการบางอย่างนะคะ อีกความหมายบอกถึงการเกิดสิ่งใหม่ จุดเริ่มต้น หรือการ เหมือนจุดประกาย การเริ่มสิ่งใหม่ๆ พบทางออก การแก้ไขปัญหา หรือมีปัญหาแล้วพบทางออก พบทางแก้ไข ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพชาววันอังคาร ในบางคนสัปดาห์นี้ ให้ระวังความดันเบาหวานหรือว่าความเครียด ปวดหัวไมเกรน ถ้าคุณผู้หญิงก็ระวัง เกี่ยวกับมดลูก มีอาการเจ็บช่องท้อง ถ้าทำงานหนักยกของหนักอย่างนี้นะคะ ถ้ามีอาการขอให้รีบปรึกษาคุณหมอ ในเบื้องต้นก็จะการดูแลรักษาก็จะง่าย แล้วก็หายเร็วนะคะ แต่ในบางคนก็จะเป็นแค่เพียงนิดหน่อย เมื่อคุณพักผ่อนเต็มที่ อาการเหนื่อยเครียดปวดศีรษะก็จะหายไป ไม่ว่าคุณจะมีอาการอะไรที่ เป็นแล้วเหมือน ความรู้สึกที่ร่างกายบอกเราว่า มีอะไรเกิดขึ้น ขอให้ช่วยดูแลหน่อยนะ ประมาณนี้ค่ะ มาการงานชาววันอังคารค่ะ เป็นสัปดาห์ที่การงานไม่สะดวก หรือทำงานแบบไม่สบายใจ บางคนอาจจะไม่เป็นอิสระในการตัดสินใจเรื่องงาน อยู่ในสภาวะจำยอม หรืออดทนเพื่อให้ บางสิ่งบางอย่าง ผ่านพ้นไปแล้วถึงจะ บรรลุเป้าหมายหรือเป็นช่วงรอคอยความสำเร็จ ต้องอดทนรอเวลา เมื่อถึงกำหนดสิ่งนั้นการลงทุนไปนั้น ถึงจะได้รับผลตอบแทนกลับมาอย่างนี้นะคะ งานเด่นจะเป็นงานด้านประวัติศาสตร์ ของเก่ามือสอง งานซ่อมแซมปรับปรุง หรืองานหมอแพทย์ เฉพาะทาง ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ หรืออาชีพหมอดูอย่างนี้นะคะ มาการเงินชาววันอังคาร การเงินเป็นช่วงจ่ายออกไปมากกว่ารับ จ่ายหนี้เมื่อครบกำหนด จ่ายซื้อหาสิ่งของที่สูญหายหรือชำรุด มาทดแทน หรือจ่ายเพื่อการลงทุน แต่คุณมีจ่ายตลอดค่ะ ส่วนความรักชาววันอังคาร คนโสด กับคนมีคู่ ภาพรวมเป็นช่วงที่ความรัก ต้องวัดใจค่ะ ถ้าอดทนเพียงพอ จับมือกันแน่นฝ่าฟันอุปสรรค ความรักก็จะยังคงอยู่ตลอดสัปดาห์นี้ค่ะ เหมือนคุณกำลังเจอ การพิสูจน์ รักแท้นะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังและก็ติดตาม สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ